สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับไรนกเมืองย่าโมครับวันนี้ เช็ครถเกี่ยวครับ ถอดรุ่นเลอร์เปลี่ยนรุ่นเลอร์ ของพี่ๆเริ่มทำกันยังครับของผม3คันเพิ่งจะเริ่ม รอช่างยัง ไม่ตื่นกันเลยครับ ทำคนเดียวรอไปก่อน โอ้ยช่างยังไม่มา ลูกเลือกผมจะเปลี่ยน ใหม่ข้างหนึ่งครับ แล้วอีกข้างหนึ่งก็เอาลูกเก่ามาผสมกัน ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนใหม่ยกชุดข้างหนึ่งไปเลยแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ เอาอันที่เราถอดออกมาผสมกันให้ได้ครบ คันนี้จะเป็น11ลูกนะครับเจ้าช้าง เช็คลูกเลื่อนครับแตกหรือไม่แตก ใช้ได้อยู่ครับลูกนี้ แตกลูกนี้ลูกเดียวนะครับ เราจะเปลี่ยนลูกนี้ ข้างขวา แตกหนึ่งลูก เปลี่ยนแค่ลูกเดียวครับเอาลูกเก่ามาใส่ ใส่ลูกใหม่ไม่ได้นะครับผมต้องใส่ ลูกเก่า นี่ครับเดี๋ยวถอดลูกนี้ มาแล้วครับลูกเชียงกง เชียงกงบุรีรัมย์
สี่หัวหน้าหัวหน้า
ด้านขวาเรียบร้อย เปลี่ยนโรลเลอร์ไปหนึ่งลูก มาต่อที่ ด้านซ้ายครับ อาร์มออยเลอร์ กำลังถอดกับช่างหลอดดีเซลครับ
หักไหม ไอ้ไม่จีหัก